เจ้าหน้าที่คสช.มา
ถ้าเป็นกูพิมพ์ไง
ขายอ่ะ
เอ้ยสัตว์
เฮ้ยรอหน่อย
ไม่เป็นไรนะครับ part เมื่อกี้นี่มันแค่น้ำย่อยมันเรียกน้ำย่อยเฉยรอบนี้รอบแก้ตัว เดี๋ยวเราจะจัดให้แบบหนักๆเลย
Are you ready?
มีการเล็งเป้าหมายได้เลย
พี่ซันพี่ซัน
ครับ
เอาอีมูนไหม
ไม่เอาดีกว่าเอาไปทำไม
ไว้วอเอาอีกมุมไปนี่คือ
พ
จะฆ่าตัวตาย
อยิงให้ลิงอ่ะ
เอาดิฟไหมครับท่าน
ไม่เอาครับมึงรีบแปลงด่วน
ได้รออีก30 วิ
ทำไมมันต้องรอแขนเหรอ
ไม่ใช่รอแขนรอบุยบุยบุย
รอบุยเหรอ บุยมันเรียกเฮียอะไร เวลาเสกเอากาดิน่าเสกอะ
คดีหน้าได้ดิฟบุยได้เลือด เข้าใจไหม
งั้นเดี๋ยวมึง
แซลมอน
เอาบุยเสร็จมึงเอากาดิน่ามาก็ได้รู้สึกจะรอนานกูว่าเอาดีกว่าได้ประโยชน์กว่าเยอะ ไม่เอายาทองนะเอายาตัวใหญ่
ไปป่วนข้างบนก่อนไหมรู้สึกว่าทีสองจะ 200แล้ว
อุ้ยเฮียสัตว์กูบอกไม่เอายาทองเฮีย แม่งวับ
แบนลงมาโอ้ผิดห้อง บอกสองที
เอ๊ะไอ้เหี้ย
คือใครเอานะกาลีน่า
สงสัยอยากมีเสียงติดคลิปไอ้เหี้ย
เฮ้ย ใครเอากาลีน่า
กู
แก SP ชิบหาย
ยิง SP ลิงอ่ะ
ด่วนเลยครับ
เอ๊ะไม่ได้ออกไปละมั้ง
ไปเดี๋ยวผมกดเองไปเลยไปเลย
พีผม
ไอ้เหี้ยลิงใครอ่ะ เฮ้ย
พีผม
ลิงใครวะ เอาออกไป
นะ มีลิงด้วยเหรอ
ลิงใครวะ
เอ้ยลิงมีลิงด้วยเหรอ
ไม่รู้สิเฮ้ยมีข่าวด้วยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว มีข่าวด้วยสัตว์ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย ตื้อพาวเลย
เฮ้ยกูเห็นแล้ว
อยู่ตรงไหนวะ
นี่อยู่นี่ ไอสัตว์มึงตาย ไม่ใช่แล้วตอนนี้ไม่ใช่แล้วรู้สึกจะหนักอยู่อะตอนเนี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเอาอีมูนด้วยนะตาหน้าเดี๋ยวเกิดใหม่ตาหน้า
โอเคซัน
เฮ้ยเขา
เฮ้ยรู้สึกทีมมีคนมาด้วยไหม
อือฮึ
เออมันมีทีมปนไว้ด้วยเว้ย เพราะถ้าปกติทีมเราเอามามันจะไม่มีข่าวเว้ย
เออ
มึงกันเหี้ยข้างล่างเนี่ย
เอาก็ไม่ปืนใหญ่มาให้กูยืนรับเนี่ย
ยืนรับไปเลยอย่าไปหวั่นเฮ้ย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 กูหวั่นแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไททัน อย่าหรอกมันไม่ดีหรอก มันไม่ดีหรอกนะ มันไม่ดีนะอย่าทำอีกอย่าทำอีกอย่าทำอีกเข้าใจไหม
คุณร่วมมือกับลิงคิมรู้ไงไม่รู้อ่ะ
รวมก็รวมเถอะแต่อย่ายุ่งกับกู แต่กูเซ็งข่าวตานี้มากเลยไม่รู้ใครเอามา
เฮ้ยนี่
เอ้ลิงนี่มันฟอสกันมันนะตีแม่งออกไปเออตีแม่งออกไปเฮีย เราทำได้แค่เพียง นั่งซอยกันกายอยู่ข้างเตียง
ถ้าใบเปิดเข้ามาผมลงละ
เฮ้ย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 อย่าทำอย่างนี้เฮ้ยเอ็มหมดอะ
อ้าวไม่รู้สิ
reverse ให้เลย reverse ให้เลย เฟี้ยวเฟี้ยว นี่ขอให้จัดได้ด้วยโอ้ยแกตัวนี้แม่งได้อยู่
จะชมเขาชมขีดไม่
อ๋อ ได้อยู่เนี่ย
เออ
เชื่อเกิดเขาวันเขาเลย อย่าไม่ได้แดกพี่ลอยหนู
ไม่เคยหวั่นเขาอะไม่ห่วง
เอออย่าไปหวานอย่าไปหวานเนี่ยเชื่อวานมาสัตว์เจาะเกาะเจาะเกาะ
จะวานไหม
สัตว์ใหญ่รู้นะเย็ดแม่ โอ้ย
เออ
อย่าให้กูรู้นะกูจะทำอะไรรู้ไหม คำรามอามอามอัดหน้า
ชุบไหวไหม
ไอ้เหี้ย
โอ้ยมันไม่ใช่ละทีมนี้มันไม่ใช่แล้ว
ฟาดแล้วครับ1,300ไม่น่ะเด้อมึงจะเอากูอีกไหมฮะ
ก็ตัดแมวเป็นสามไงวะ
1,300 1,300
เอ๊ะ ไม่บอกแล้ว แต่ตอนอยู่เลนหนึ่งไง ใครพิมพ์ว่าเลนสามเปล่า
ไม่หรอกไอ้เหี้ยพวก กูอยากรู้ใครเอาข่าวมาเดี๋ยวกูพิมพ์ถามแป๊บนึงสัส
ลิงอ่ะอยู่ตั้งแต่เลนหนึ่งแล้วอ่ะจริง
ใครเอาข่าวมาวะ อยากรู้จริงๆเลยเขาใครเอาข่าวมาเนี่ย อ๋อทีมคนอื่น ถ้าทีมเรานี่กูด่ายับเลยแหละสวยกูบอกว่าแบนข่าวแบนข่าวกูได้หนุกหนุกโว้ ไอ้เหี้ย ด่าแม่งอัด channel ในอะไรสัตว์
คือพี่ครับ
ด่าอาร์เซนอลแม่ง
ข่าวนี่มันไม่ได้เป็นตัวนอกกฎหมายหรืออะไรนะ
ข่าวแม่งกวนอะ
เออแม่งกวนตีนไอ้เหี้ยคนที่เล่นข่าวนะกูพูดตรงนี้เลยสัตว์ถ้าดูคลิปกูอยู่นะกวนตีนไอ้เหี้ย
คุณเล่ ข่าว